นี่นะครับทุกคน ผมเอาเหยื่อกุ้งหย่อนลงไปแล้วทีเนี้ย ปลาสอดปลากัดปลาหางนกยูงของผมมันก็ มาต่อกินกันนี่ครับปลากัดผมตัวสีแดงๆผมไม่ได้ล้อเล่นนะครับว่ามีปลากัดอ่ะ เอ้ยผมไม่ได้ล้อเล่นนะครับว่ามีปลากัดผมพูดจริง แล้วก็ มีปลาสอดปลาหางนกยูงเพียบเลยฮะนี่ ปลากัดอีกตัวหนึ่งสีฟ้าฟ้า นี่ฮะทางนี้คือทางที่มันไม่กิน นะฮะมันก็จะมาเล่นกัน พวกนี้คือพวกที่กินนะฮะ เหลือเหยื่ออยู่ด้วยฮะเนี่ยวางอยู่นะ แล้วก็อีกตัวนึงก็วางอยู่ในน้ำฮะนู่น มันมาต่อกินกันจะหมดแล้วฮะบ๊ายบาย